สวัสดีครับ พี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ สิบ แผนสไตล์ Long Ball Counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัด คลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งหลายๆคนก็ขอเข้ามาเยอะนะครับว่าอยากให้ผม รวบรวมแผนสไตล์ Long Ball Counter ในสัปดาห์นี้ให้หน่อยว่ามีแผนไหนน่าลองกันบ้างครับผมก็ได้รวบรวมทั้ง สิบ แผนนี้ รับรองว่าแต่ละแผนคุณลองแล้วจะติดใจนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอสัก สามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นอุบายด้วยนะครับไปดูแผนแรกครับแผนนี้เปิดวง gaming ตึงๆเลยครับ โอเคนะครับรหัสแผน สองเจ็ดสิบ ครับกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับกดไป สองตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกาครับต่อไป เจ็ด ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกที่ทีมที่ สิบ ครับทีมชาติอุรุกวัยครับ แล้วก็กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด Change Formation แล้วก็กดคำว่า Default ไปนี่ก็จะเป็นแผน Formation เป็น สี่ สี่ สอง แท็กติกแน่นอนครับ Long Ball Counter จะจ่ายเลยครับสำหรับทีมชาติอุรุกวัยบอกว่า ทีมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับสไตล์ Long Ball Counter ครับรหัสแผน สอง เจ็ด สิบ ต่อไปครับแผนที่สองครับแผนนี้ จะยืนเหมือนกันแต่ปีกจะยืนถากออกมาแบบนี้นะครับ ยืนถากแบบนี้เลยถ้าใครสายแบบเปิดโมง gaming แนะนำแผนนี้นะครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ดกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้าตัวแรกก็คือทวีปแอฟริกาต่อไปหนึ่งก็คือให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่เจ็ดครับ ทีมชาติบูกินาฟาโซครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับผมจะให้เปรียบเทียบระหว่างแผนนี้กับแผนต่อไปนี้ครับ อ่ากด default ไปครับ เอ้เห็นไหมครับ กลางตัวนี้หรือปีกต่ำตรงนี้มันจะยืนออกทางเลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับกองกลางตัวนี้มันจะยืนชิดกัน กับกองหลังนั่นเองครับบอกเลยว่ารับแล้วสวนกลับตึงๆเลยครับสไตล์ Long Ball Counter โอ้โหโคตรโหดครับแผนนี้อ่าลัดแผนอีกทีห้า หนึ่ง เจ็ดครับ โอเคไปครับแผนนี้ก็คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับมีหน้าต่ำหนึ่งตัวยืนคล้ายๆกันแต่มีหน้าต่ำนะครับลาดแผนสอง เจ็ด เก้า กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกาเหมือนเดิมต่อไปเจ็ดนะครับให้เลือกที่ National ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินาครับลาดแผนสอง เจ็ด เก้า กดดันไป back กลับครับ อ่ากด default ไปครับเอ้ก็จะเป็นแผน หน้าต่ำนะครับ แนะนำเลยครับ ถ้าใครจะเล่นแผนนี้แนะนำให้เป็นตัวนี้ให้มี มิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันรั่วนั่นเองนะครับ โอเค เราเล่นดูนะครับ บอกเลยว่าแผนนี้คนเล่นเยอะมาก แล้วก็สไตล์ Long Ball Counter โคตรเข้ามือเลยครับ ลองแล้วคุณติดใจแน่นอนรหัสแผน สอง เจ็ด เก้า ไปครับ แผนนี้แผนยอดฮิตเลยครับ แต่มาในสไตล์สัปดาห์นี้มาในสไตล์แท็กติก Long Ball Counter จ๋าๆเลยครับรหัสแผน สอง สี่ สี่ กดที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไป สี่ ให้เลือกที่ตัวนี้นะครับลีกที่ สี่ ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สี่ ครับเอ สโมสรนี้ก็แล้วกันครับ กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด Change Formation กด Default ไปนี่ครับ มันก็จะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง ตึงๆเลยครับ นี่แล้วก็กองกลางมันจะยืนชิดกันเลยสำหรับแท็กติกแน่นอนครับ สัปดาห์นี้แผนนี้เป็นแท็กติก Long Ball Counter สำหรับทีมนี้แนะนำเลยครับ ลองเล่นแล้วถ้าใคร ชอบสไตล์ Long Ball Counter แนะนำแผนนี้ อีกแผนหนึ่งครับ save ไว้เลย นานๆจะมาทีนะครับ โอเคนะครับรหัสแผน สอง สี่ สี่ ไปครับ ไปดูแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง กันบ้างที่ปีกมันจะยืนสูงๆนิดนึงนะครับรหัสแผน สี่ ห้า สิบเจ็ดกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ อ่าสี่ตัวแรกก็คือเอเชียโอเชียเนียต่อไป ห้า ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบเจ็ด เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ให้เลือกที่ทีมชาติมาเลเซียครับรหัสแผน สี่ ห้า สิบเจ็ด กด done ไป back กลับ ดูการยืนของแผนนี้ครับ ไปกด default เหมือนเดิมครับ นี่มันก็จะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถ้าใครจะเล่นแผนนี้นะครับ แนะนำเลยครับ สไตล์ Long Ball Counter ด้วยนะ แนะนำทีมชาติมาเลเซียครับ ถ้าใช้ Long Ball Counter แนะนำทีมชาติมาเลเซียครับ โอเคครับรหัสแผน สี่ ห้า สิบเจ็ด ครับ ต่อไปครับไปดูแผน สี่ สาม กันบ้าง โดยที่เป็นสไตล์ Long Ball Counter ครับรหัสแผน สอง หนึ่ง สามกดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกก็คือ ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปหนึ่งให้เลือกที่ลีก อ่าอ่าตัวนี้นะครับอ่าไม่ใช่ครับ ให้เลือกที่นะครับทวีปอ่าเซาท์อเมริกาครับให้เลือกให้ให้เลือกตัวนี้นะครับ National ครับ แล้วก็ให้เลือกที่ทีมชาติเอกวาดอร์ครับอ่าโอเคนะครับโทษทีนะครับ โอเคกด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ สี่ สาม สาม ครับสไตล์ Long Ball Counter แนะนำเลยครับ สุดตึงครับ โอเครหัสแผนตามนี้นะครับ อ่าไปที่ตัวนี้นะครับอ่าย้ำอีกที อ่ามันจะอยู่ที่ทีมชาติเอกวาดอร์นะครับเซาท์อเมริกาแล้วก็ให้เลือกที่ตัวนี้ครับ National แล้วก็ทีมชาติเอกวาดอร์ครับเมื่อกี้ผมใส่รหัสผิดนั่นเอง Long Ball Counter ตึงๆครับ สี่ สาม สาม ต่อไปครับหน้า สอง กันบ้างรหัสแผน หนึ่ง เก้า เจ็ดกดที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป แล้วก็ เก้า ให้เลือกที่ลีกตรงนี้ครับเครดิตชูสซุปเปอร์ลีกครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ เจ็ด ครับ สโมสรเบสซียังบอยครับ กด done ไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้นี่ครับ ใครชอบเล่นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง แนะนำครับ สไตล์ long ball counter สุดจัดแน่นอนครับสำหรับแผนของทีม บี เอส ซี ยังบอยลาดแผน หนึ่ง เก้า เจ็ด ไปดูแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่เป็นปีกต่ำครับ ถ้าใครจะเล่นสไตล์ long ball counter แนะนำของทีมนี้ครับ ลาดแผน หนึ่ง หนึ่ง สิบสอง กลุ่มติดตามสโมสรเบสทีมซิตติ้งที่เบสทีมครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปครับ ต่อไป หนึ่ง ตัวที่ สอง ก็คือลีกสกอตแลนด์ ต่อไป สิบสอง ครับ สิบสอง เลื่อนลงข้างล่างสุดเลยครับเอสโมสรสุดท้ายของลีกสกอตแลนด์นั่นเอง กด done ไป back กลับ ดูการยืนของแผนนี้ครับ โอเค กด default ไป มันก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถ้าใครจะเล่นนะครับ แนะนำเลยตัวนี้ให้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับแหมมันก็จะเป็นตำแหน่ง เอ็ม เอฟ สอง ตัวนั่นเองนะครับรหัสแผน หนึ่ง หนึ่ง สิบสอง เทคนิค long ball counter ครับ ไปดูอีกแผนนี้ครับ แผนยอดฮิตเหมือนกันครับ กองกลางจะยืนชิดกับกองหลังเลยรหัสแผน สี่ สอง สามกลุ่มที่ตาสโมสรเบสทีมซิตติ้งที่เบสทีมครับ สี่ ตัวแรกเอเชียโอเชียเนีย ต่อไป สอง ให้เลือกที่เจลีกดิวิชั่นสอง ต่อไป สาม ให้เลือกที่ทีมที่สามเองนะครับอ่ารหัสแผน สี่ สอง สามเทคอ่าโอเคนะครับ กด done ไป โอเค กด default เอ้มันก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง กองกลางยืนชิดกัน long ball counter สุดจัดประหลัดบอกแน่นอนครับรหัสแผน สี่ สอง สาม ไปครับแผนสุดท้ายของคลิปนี้ครับ บอกแล้วว่าแผนหลัง ห้า ตัวนี้ long ball counter ตึงๆครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปดกลุ่มที่ตัดสโมสรเบสทีมซิตติ้งพีทีเบสทีมครับ หนึ่งตัวแรกไปที่ยุโรปต่อไป สิบเจ็ด ให้เลือกที่เนชั่นแนลแล้วก็ สิบแปด ให้เลือกที่ทีมชาติฮังการีครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับนี่มันก็จะเป็นมีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวแล้วครับ formation ก็จะเป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง ตึงๆเลยครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด เทคนิค long ball counter เองนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนสไตล์ long ball counter ประจำสัปดาห์นี้ยืนสวยๆเลยครับ ถ้าใครเล่นสไตล์ไหนหรือแผนไหนเข้ามือก็เซฟไว้นะครับ ลองแล้วคุณติดใจแน่นอนใครชอบสาย long ball counter ก็แนะนำ สิบ แผนนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าใครอยากได้แผนสไตล์ไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจ หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ